สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาไต่แรงกันนะครับ จะมีใครเล่นด้วยไหมวะ เฮ้ย นี่ไง ทุกคน มาละ เพื่อนเนี่ย ใครวะ เขาเล่นไหมวะ กดเลยละกัน มา มาทุกคน เริ่มเข้าสู่เกมแรกกันเลยนะครับ จัดไปทุกคน มา เป้งเป้งเป้ง เย้ตึงไหมว่าตาเนี่ย ฟุบฟับฟุบฟับ เย้สเต็ปได้วะฮันแน่ วิ่งมาข้างบนไม่สนโลกเลยนะพ่อหนุ่ม อย่างเอาอะครับ อย่างเอาอะครับอุ้ย ฮันแน่ จังหวะนี้อ้อมแป๊บ อ้อมแป๊บครับทุกคน อ้อมแป๊บ เพื่อน เป้ง เป้ง เอ้า สวยเพื่อน เป้ง เป้ง หัวโยกไปดิ มาดิ เอาชุบตัวเองเฉย เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โห เพื่อน มันชุบกันแล้ว เพื่อนทำอะไรวะน่ะ เพื่อน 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 เออ โอ้โห เพื่อน จังหวะนี้ เอา เอา เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โห ชิบหายแล้วมันชนะว่ะ มา เอาใหม่ดิ เกม2ขอแก้มือ ขอล้างตาหน่อยละกัน ฟืบฟับ เป้ง มาทุกคน แม่งอะไรวะ ตาเมื่อกี้แม่งชุบตัวเอง เพื่อนก็ตายบอก จะยอมแพ้มันทำไมวะน่ะ มา นี่ไง ดาวหนึ่งเพื่อนสวย มา อยู่ไหน อยู่ไหนกัน เอา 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 เฮ้ย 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 เปลี่ยนปืนอะไรเนี่ย โห อะไรวะ เสียจังหวะเลยมา ชุบตัวเองเหรอ เมื่อกี้ ตามเมื่อกี้ชุบตัวเองเหรอ มาดิ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เพื่อน ช่วยด้วย ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ตัวเดียวเฮ้ยโถมสวย สวย มาดิยิงปืนนัดเดียวอ่ะได้ปลา2ตัวเมื่อกี้ ท่านผู้ชมดูทันไหม เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะตึงจัดเลย มาซื้อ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  ซื้อ มีอะไรซื้อซื้อแม่งหมดมา เกาะ3ยังไงเพื่อนสวัสดีเพื่อน จังหวะนี้เซนิสึวิ่งมา เอาเป้งอะไรนี่ เพื่อน ดาวหนึ่ง นี่ไง ใครรัดวะเอา อุ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อน มันดาวแล้วนะ มันดาวแล้วเพื่อนชุบด้วยเพื่อน สวย สวยสวยสวยเอ้า ตั้งไอ้วอลแล้วไปไหนน่ะ เพื่อนจัดมันเพื่อน สวยน้อง ชุบพี่น้องสวย
Wow.
ฟื้นคืนชีพครับจังหวะนี้ ชวบ อุ้ย เอ้าเฮ้ย อะไรเอ้า เอ้า อะไรวะน่ะ ชิบหายแล้ว เพิ่งเกิดมาโอ้โห เพื่อนเอามัน เบ้ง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  หืมหืมหืม จังหวะนี้ เดี๋ยวดูเชิงก่อนครับปึ้ง นี่ไง เก็บสีไปดิ น้องชาย นัมเบอร์ 7Y ใช่ป่าวะ ลีอะไรวะชื่อมันอ่านยากจังวะ ลีมูรู
นั่นแหละทุกคนรีอะไรก็ช่างแม่งเถอะ ไม่รู้จะอ่านยังไงละ
เฮ้ยใครขอคอตี้มาวะ GZ มาล่า 7K มาเรื่องมาแล้วทุกคน
เกมที่สามเป้งเป้งเอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อติดติดติดเอื้อ อะไรวะน่ะ อีกแล้วเหรอ ศพแรกอีกแล้วเหรอ ตอนนี้ไม่ได้เล่นเลย โหอะไรวะ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เอ้าเพื่อน ทำไรอะเพื่อน หัวโยกเอ้าเฮ้ย ชิบหาย บอกแล้วให้ทีมพี่เอาจริงไอ้น้อง เป็นไงล่ะ อย่างเอา เกมสุดท้ายครับท่านผู้ชม 3-1 นะ มาดูกันต่อเลยว่าจะ ล่วงหรือว่าจะ หล่น ฮะ อะไรนะ จะล่วงหรือจะหล่น จะหล่นหรือจะล่วง ไม่ใช่ละ จะขึ้นหรือจะล่วง มา มา อ้อมา อยู่ไหน อยู่ไหนกัน อันเนี้ย อันเนี้ย อ้ออ้อ นี่ไง หัวโยก มาหน่อย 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 เอ้ย อย่า ชิบหาย อะไรวะทุกคน แม่ง อีกละ สวยเพื่อน ดูเพื่อนเล่นนี่แหละ มันสุดแล้ว นี่ไง ปิ้ง 40 39 มา เฮ้ย มันดันมาแล้วนะเพื่อน ข้างหน้านะ มาแล้วตัวผู้หญิงอะ เฮ้ยจ้ะเป้ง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 ดาวหนึ่งครับ เป้ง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 เฮ้ย เอาหน่อยเพื่อน สวย เอ้า โอ้โห ไม่ตาย 3-2 ครับทุกคน เอาละ งานยากละ ซื้อไม้หมด ซื้อ ปัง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  ปัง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  ปัง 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 มาดิ เอาจริงก็นะ อย่าให้เอาจริงนะ บอกแล้ว แพ้ไม่ได้นะ วิ่งมาปึ้งปังโดนหน้าต่างฟึบฟับ อ๋อติด เอ้ย อย่า มาไหม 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 มาไหมจังหวะนี้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย มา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 เอาเอา เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย ดาวหนึ่ง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเปิดวงอีกแล้วเพื่อน3 ดาวแล้วนะเฮ้ย ไหวปะเนี่ย เพื่อนไหวไหมเนาะ ถามตัวเองเนี่ยไหวไหม เฮ้ย มันน่า จังว่า มันใช่เหรอทุกคน มาไหม มันใช่เหรอวะเฮ้ย เห็นแววแปลกๆไง มากินระเบิดหน่อยไหมบุ้มมาดิ อยู่ไหน อยู่ไหน หลังรถเหรอ ไงเพื่อนตั้งให้วอแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย เก็บของหน่อยแวะเก็บของหน่อยนะกัน ปังปังปังเพื่อนยิงมันเพื่อนสวยสวยจังหวะนี้กูดันมาแล้วครับเพื่อน เพื่อน ปล่อยโดนไป เพื่อน มาไงเพื่อนฟื้นฟ้า มะพร้าวแก้วฟื้นฟ้า มะพร้าว มะพร้าวร่วง มะพร้าวร่วง ฟื้นฟ้ามา เป้ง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 ร่วง เฮ้ยจะเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเอ้ยตุ่ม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 ปัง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 สวย สวยเพื่อน ลุ้นชิบหายครับทุกคนตาเนี่ย โอ้โห หวาดเสียวไปทั้งไส้อะ อย่างเงาอ่ะ เพื่อนแบกอีก 7K ขึ้นแกนเอ้ยไม่ใช่ดิ master ว่ะทุกคน ขึ้น master แล้วนะ50 ดาว ซีซั่นที่เท่าไหร่2ครับ เชดลู อย่างเอา มา เพื่อนแบก รับของเยอะแยะมากมาย ใจเย็นเพื่อน นี่นะครับทุกคนขึ้น Master มาก็จะได้รับโปรไฟล์ Master ใครวะน่ะ A A 12 A โห A เยอะเกิน รับของหน่อยละกัน ไปต่อไม่รอแล้วนะ วันละเกมสองเกม
มาท่านผู้ชมเกมนี้เกมสุดท้ายนะ ไม่ไหวแล้ว ตานี้แหละ ขอหน่อยละกัน มา มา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  เพื่อน มาไง มาขอซื้อเป็นซองสั้นละกันนะทุกคน มาเลย เกมแรกว่าไง ซึบซับวิ่งขึ้นมาจังหวะนี้ เอ้ยเพื่อน A A A ฟืบฟืบเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วเฮ้ยจะ ปึ้งเป้ง เป้ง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 สวย ตามไปหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่ดิเพื่อน ดาวสอง สองตัวข้างล่าง นี่ไงไม่ให้ชุบหรอกนี่ไง เพื่อนเอาหน่อยเพื่อนดันมาหน่อยนะ โดดไหมจังหวะนี้จะโดดไหมเป้งเป้งเจ็บหนัก เอาเฮ้ยเพื่อนดาวชิบหายละ จังหวะนี้ เขาจะทำไง เพื่อน เหลือเราสองคนแล้วเพื่อน ชิบหายละกูว่าละไง กูว่าแล้ว โอ้โห อะไรวะเพื่อนเราน่าจะโดดก่อนพวกมันเนาะ จบเลย มาเริ่มกันเกมที่สองครับทุกคนเฮ้ยกระตุกเอ้าเฮ้ย มาเริ่มกันเกมที่สองเลยมา เอาเพื่อนวิ่งไปทำอะไรนะเฮ้ยสวย เพื่อนวิ่งไปก่อนแล้วจังหวะนี้เอาเพื่อนดาวชิบหาย เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเอ้ยโอ้โหอะไรวะไม่มีไอ้วอ เพื่อน ขอโทษ ขอโทษทีละกันเพื่อนแม่งไม่มีไอ้วอว่ะเฮ้ย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย โชว์หน่อยจังหวะนี้ AA 12A โอ้โห 12A คูณ 12A เอาหน่อยว่าไง หืมหืม หืมหืม เนี่ยทุกคน ก็เป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ดูดิ ตายหมดเลยอะไรวะ เพื่อนเอาหน่อยเพื่อน สวยจังหวะนี้เพื่อนไป จวด จวด จังหวะนี้จวดอย่างเดียว เพื่อนไม่สนโลกละ แพ้มา2เกมแล้วเพื่อนบอก มาไปด้วยเพื่อน เอาชิบหายไอชิบหายละ นี่ไง แดง เรียบร้อย เรียบร้อยดี โอ้โหอะไรมาเรียบร้อยเลยแหละ ไม่เหลือซากเลยแหละนี่ไงกูว่าละ จบไวว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมเกมเนี่ย จบไวแน่ๆเลย โอ้โหอะไรวะเฮ้ย
โอ้ จบเลยครับท่านผู้ชม
โอ้อะไรวะเอาหน่อยดิวะเพื่อน
มา
เอาหน่อยเอาหน่อย
ท้าย สุดท้ายหล่อสุด เฮ้ย ไม่ใช่ดิ สุดท้ายแฟนสวย มา ตรงหน้าตัวหนึ่ง เพื่อน นี่ไง โดนไป นี่ไงดาวหนึ่งครับ สวยเพื่อน สวย เรามีโอกาสชนะ นะ เรามีโอกาสชนะแน่เลย ดาวสองแล้ว อุ้ยอุ้ย ยิงแรง วะน่ะ ยิงอะไรวะน่ะเฮ้ย อะไรของกูวะนี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ โยกหัวโยก นี่ไงแดงเถือกเป็นไงล่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วตัวนี่ไง เป็นไง คู่ตกใจหมดเลยอะไรวะ มาทุกคน 3-1 นะ จังหวะนี้ เราจะนำเขาไปได้หรือไม่มารอดูกันเลยนะครับ จัดไปเพื่อน เราต้องชนะอยู่แล้วเว้ย ระดับนี้เรา ถ้าแพ้ก็คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เราต้องมาแล้วนะเพื่อน เฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยดาวมาดิ โยก โยกตัวหนึ่งเฮ้ยใจเย็นตัวหนึ่งไปเอง ล่วง มาดิ อีกตัวอยู่ไหน มา ไม่เคยหวั่นอะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาดิมาดิตัวหนึ่งตุ้มตุ้มเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ตัวเดียวเพื่อน ชิบหายแล้ว พันยาขอพันยาก่อนละกันเอ้ยเพื่อนเพื่อนตุ้มตุ้มนี่ไงว่าแล้วอย่าห้าวไอ้น้อง มาดิ 2-3 ครับทุกคน <laughs> 2-3 มาดิครับ บอกแล้ว เป็นไงล่ะ บอกแล้วเป็นไงล่ะ มาต่อกันเลย ต่อกันเลยนะทุกคนนะ ก่อนตึงๆนะ 2-3 ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ จะแพ้หรือจะพ่ายหรือจะล่วงไป ให้มันรู้เลยแพ้หรือจะพ่ายอ่ะไป มาดิอยู่ไหนแฟบจะแวบเฮ้ยจะตกใจหมดเพื่อนอยู่ข้างหลัง พึ่งฟิก ฟิงฟิงฮันแน่ เจอแล้ว ฮันแน่เอ้ย ปังปังล่วง2 เม็ดพอ ซองแพทใหม่ยังโกงอ่ะ เฮ้ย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  อยู่ไหนอยู่ไหน ตอนสุดท้ายอยู่ไหน
ฟืบฟืบฟ้าฟืบ ฟืบฟ้า ฟืบ ฟืบฟ้าเฮ้ย อันแน่ อันแน่นี่ไงโดนไปดิ เรารู้เหลืองเรารู้เหลืองนี่ไงเรารู้เหลืองบอกแล้ว อย่าห้าว คน3เท่าแล้ววะเฮ้ย ได้ไงเนี่ย ได้ไงครับเนี่ย งงเลยนะ จังหวะนี้ไอพีงงเลย ไอเซนงงเลย ไปควรเกมสุดท้าย8 คิวว่ะเฮ้ยจัดไป8 คิวว่ะ ยังแบกเลยนะเนี่ย รู้ไหมเพื่อน พี่นี่ยังแบกเลยน้องมา ฟืบขึ้นบ้านมาจังหวะนี้ อยู่ไหนไม่เจอ หันซ้ายหันขวาไม่เจอ ปังปังปังขึ้นบ้านมา เฮ้ย มันขึ้นบ้านมาได้ไง เอาหาย ชิบหายละ หายวะทุกคน เอ้ยนี่ไง เป่ง โอ้โหอะไรวะไม่น่าเล่นเลยอะไรวะ เพื่อน แพ้ หรือไม่ เพื่อน โหกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไง เอื้อ โอ้โห อุตส่าห์นำมา3เท่าอะไรวะเพื่อน จบแล้ว เฮ้ยเซ็งว่ะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะครับ
แล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เล่นแล้วไปแล้วบ๊ายบายครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย